สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็วันที่ สิบ นะครับตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้ก็จะมานะครับสอนหาเงินฟรีนะครับด้วยการเล่นแอปหาเงินฟรีนะครับผ่านมือถือนะครับโดยที่เราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับ เล่นได้บนมือถือนะผมก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากเจ้าตัวแอปนี้นะผ่านมือถือเครื่องเดียวนะครับไปแล้วกว่า หนึ่งแสน กว่าแล้วนะครับ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับโดยที่ว่าทำฟรีนะไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณสนใจนะครับที่จะหาเงินฟรีนะครับด้วยการเล่นบนมือถือด้วยการหาเงินบนมือถือนะครับหารายได้เสริมนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับไปเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมมียอดเงินในบัญชีของ Truemoney Wallet อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปถอนเงินกันนะครับ ซึ่งแอปในวันนี้นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะครับก็คิดว่าหลายๆคนนะที่ติดตามช่องของ Tech Anc นะครับก็จะเห็นว่าผมได้รีวิวได้อัปเดตในส่วนของแอปนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าผมจะติดตามสถานการณ์ของ TikTok แล้วก็ปัญหาต่างๆแล้วก็กิจกรรมเพราะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมเยอะมากทุกคนนะไม่อยากให้เพื่อนๆนะพลาดด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ยังมีหลายคนด้วยที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มีจริงแล้วก็ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้นะครับจ่ายเงินจริงได้รับเงินจริงนั่นเองนะครับซึ่งผมได้ลองคุยกับเพื่อนๆนะที่ผมได้รู้จักมาเนาะว่าไปเชิญชวนให้เขานั้นมาเล่นแอป TikTok นะครับก็ให้เขานั้นนะครับจะได้มีรายได้เสริมในช่วงวิกฤต สถานการณ์ช่วงนี้นั่นเองนะก็เขาก็บอกเลยว่ายังไม่รู้ว่ามีกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะแสดงว่ายังมีอีกหลายคนนะที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้ยังมีอยู่เนาะอ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดในส่วนของบัญชีแอป TikTok กันเลยนะครับ พอเราเปิดเข้ามานะครับให้เรานะครับมาที่เมนูคำว่าโปรไฟล์มันจะมีเมนูหน้าหลักใช่ไหมค้นหานะครับแล้วก็กล่องขาเข้านะครับแล้วก็จากนั้นก็โปรไฟล์นั่นเองนะให้เรามากดที่โปรไฟล์กันนะครับผมนะซึ่งในส่วนของโปรไฟล์นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ โปรไฟล์ก็จะประกอบไปด้วยนะครับในส่วนที่เป็นโลโก้ของ TikTok ของเรานะครับแล้วก็ตรงนี้คือเป็นวิดีโอของเราเนาะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับอ่าเราก็ไม่ต้องลงวิดีโอนะครับอ่าแต่ว่าเราสามารถที่จะดูวิดีโอก็สามารถที่สร้างรายได้ได้เช่นกันนะครับถ้าเราไปเล่นแอปอื่นนะเล่นอ่า YouTube นะเล่นอ่าอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับวิดีโอ YouTube Facebook ใช่ไหมถ้าเราดูวิดีโออย่างเดียวนะเราจะไม่ได้รับเงินใช่ไหมแต่อันนี้ถ้าเราไม่ได้แนะนำเพื่อนนะเราสามารถที่จะดูรายได้เราสามารถที่จะหารายได้จากการดูวิดีโอได้เช่นกันแต่ว่ามันที่มันค่อนข้างที่ใช้เวลานานพอสมควรแต่ก็ยังดีที่ว่าเราดูวิดีโอแล้วยังได้รับความสนุกสนานแล้วก็ยังได้เงินอันนี้ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมทุกคนนะโอเคทุกคนนะเราก็มาเข้าสู่ในส่วนของกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ ให้เรากดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับผมนะก็จะมีกิจกรรมนะในส่วนของแอป TikTok นะครับวันนี้ผมจะถอนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทด้วยกันนะครับอ่าก็ในส่วนของการหารายได้จากแอปนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมของการเชิญนะครับ เชิญกี่คนเอ่ยนะเขาบอกว่าเชิญห้าคนรับสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับหมายความว่าถ้าเราเชิญหนึ่งคนนะรับไปเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทสูงสุดนะสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะตรงนี้ต่ำสุดคือเจ็ดสิบบาททุกคนนะครับ แต่ก็ยังดีนะเราแนะนำคนมาเล่นแอป TikTok แค่หนึ่งคนนะเราก็รับไปเลยเจ็ดสิบบาทอีกเก้าร้อยสามสิบบาทก็มาจากการที่เพื่อนของเราที่เราเชิญนั้นเล่นแอป TikTok จนครบสิบสี่วันนะ ถ้าเขาเล่นแอป TikTok จนครบสิบสี่วันเราจะได้รับอีกประมาณเก้าร้อยสามสิบบาทด้วยกันนะรวมทั้งหมดก็เป็น หนึ่งพัน บาทด้วยกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือกิจกรรมแรกเนาะซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดอายุนะครับภายในอีกประมาณสี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะในส่วนของอ่าในส่วนของผมนะของเพื่อนๆอาจจะไม่ตรงกับผมนะตรงนี้นะ อ่า ผมเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมนะของผมเหลือประมาณสี่สิบเอ็ดชั่วโมงด้วยกันก็ประมาณสองวันนั่นแหละเนาะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะถอนก่อนเลยแล้วกันเนาะในส่วนของกิจกรรมอื่นเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหรือว่าเราอธิบายก่อนดีกว่าเนาะกิจกรรมอื่นก็จะมีกิจกรรมที่ว่าแจก แปดพัน บาททุกคนอันนี้นะครับ อันนี้เลยเนาะ แปดพัน บาทนะซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มนะเรา อ่าแล้วรับเงินแล้วรับเงินสดไอ้แล้วรับรางวัลเงินสดนะครับเพิ่มพิเศษสูงสุด แปดพัน บาทนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผมสรุปเลยนะว่าเราต้องเชิญภารกิจแรกนะภารกิจแรกภารกิจที่สอง แล้วก็ภารกิจที่สามนะครับ ภารกิจแรกเราต้องเชิญนะครับกี่คนนะภารกิจแรกเชิญสองคนนะครับ ภารกิจที่สองนะเชิญสี่คน ภารกิจแรกเราเชิญสองคนปั๊บรับไปเลยทุกคน สี่พันสี่ร้อย บาท นะภารกิจที่สองเชิญอีกสี่คนนะก็เป็นหกคนใช่ไหมลงสองกับสี่ก็เป็นหกคนรับไปเลย หนึ่งพันหกร้อย บาท บวกกับตรงนี้ก็เป็น สองพัน บาทแล้วทุกคน ภารกิจที่สามนะเชิญอีกประมาณสิบสี่คนด้วยกันเนาะบวกกับสี่บวกกับสองก็เป็นยี่สิบคนใช่ไหมรับไปเลยทุกคนนะ หกพัน บาท รวมทั้งหมดแล้วนะครับเราจะได้รับจากกิจกรรมนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทด้วยกันนะครับอ่าอันนี้นะครับกิจกรรมนี้เขาให้เวลาหนึ่งสัปดาห์นะตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วห้าวันด้วยกันนะก็เหลืออีกประมาณหนึ่งวันด้วยกันนะตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมนะหมดอายุอีกหนึ่งวันด้วยกันนะครับอ่า ก็ ถือว่าเป็นการหารายได้นะครับอ่าตกสัปดาห์ละเจ็ด แปดพัน บาทเนาะก็ตกวันละ หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าเยอะทุกคนนะเพราะว่าถ้ากิจกรรมนี้มีหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็มีสี่สัปดาห์ด้วยกันก็เราอาจจะมีโอกาสรับรายได้อยู่ที่ประมาณแปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ก็หมื่นก็ สามหมื่นสองพัน บาทเลยทุกคนนะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม คล้ายๆกับเป็นงานประจำเลยทุกคนเนาะถ้าใครทำนะครับถ้าใครทำให้เวลากับมันเหมือนกับการที่เราทำงานประจำนะผมคิดว่านะทุกคนน่าจะบรรลุนะเกี่ยวกับภารกิจนี้นะครับนั่นเองนะครับโดยการไปเชิญคนมาเล่นแอป TikTok นะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมของการเชิญนะครับ ของการเชิญตรงนี้ทุกคนนะ นี่นะครับ แล้วก็นะครับตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่ยี่สิบ สิงหาคมนะก็วันนี้วันที่สิบก็เหลือประมาณสิบวันด้วยกันก็เขาจะให้เป็นรางวัลแทงเนาะเดี๋ยวเราไปดูรางวัลว่ามีอะไรว่ามีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งรางวัลก็ไม่ใช่เป็นเงินแต่ว่าเป็นสิ่งของนะสิ่งของก็เป็นทรัพย์สินด้วยนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือ รางวัลที่หนึ่งเขาจะให้ทองคำแท่ง นะครับ ซึ่งน่าจะไม่ผิดพลาดอะไรน่าจะได้กับคนนี้นั่นเองเนาะก็เขาเชิญไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนด้วยกันนะครับอ่ารางวัลที่สองจนถึงรางวัลที่สิบ สิบนะก็รับ iPhone นะคนละหนึ่งเครื่อง รางวัลที่สิบเอ็ดนะรางวัลที่สามก็คืออันดับที่สิบเอ็ดจนถึงอันดับที่ยี่สิบก็รับไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่สามนั่นเองนะ โอเคคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ เข้าใจกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินนะครับ ก็ให้เรานะกดถอนนะ วิธีการเล่นแอปนี้คือเป็นการสะสมแต้มนะครับ นี่เลยนะเป็นแต้มเนาะแต้มก็มาจากการที่เราไปแนะนำเพื่อน แล้วก็มาจากการที่เราดูวิดีโอนะครับตรงนี้คือเป็นการดูดูวิดีโอถ้าเราไม่จำถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเราสามารถดูวิดีโอได้ แล้วก็ได้แต้มเข้ามาแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกว่ากว่าการเชิญคนมาเล่นแอปนะการเชิญคนมาเล่นแอปจะได้เงินเร็วกว่าจะได้แต้มเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเราไม่เชิญก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ดูวิดีโอแทนแต่ว่าการดูวิดีโอจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะกว่าที่เราจะสะสมแต้มให้ได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดแสนเนาะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับซึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มตรงนี้เราก็ต้องใช้เวลาหลายวันด้วยกันนะครับกว่าที่เราจะทำได้นั่นเองเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันนะครับ ให้เรานะกดตรงนี้เลยทุกคนนะ กดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ กดเข้าไป นี่ทุกคนนะอย่างที่ผมบอกนะ ผมทำเงินไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าบาทเนาะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหก บาทเนาะจากแอป TikTok นะครับ เล่นไปประมาณ อ่า หนึ่ง สอง สาม แปด เดือนกว่าเนาะแปดเดือนเสร็จๆจะเข้า เก้า เดือนนะครับ อ่า ก็ได้มา หนึ่ง ห้า สอง สาม หก หก นะ หนึ่ง ห้า สอง สาม หก หก หารด้วย เก้า แล้วกันเนาะเก้าเดือนเนาะตกประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน เกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อเดือนที่ผมได้รับมาที่ผ่านมาเนาะโอเคผมจะถอนทั้งหมดนะครับ กดถอนเลยนะ แนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าเงินเร็วมากนะครับ ถ้าเราถอนเข้าบัญชีของ PayPal ของของ PromptPay หรือธนาคารนะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลายวันเช่นกันนะ ก็เลยแนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ โอเค กดถอนเงินตอนนี้นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับ อ่า แล้วก็ไปเช็คใน Truemoney Wallet นะ เมื่อกี้มีหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น อ่า ตอนนี้นะครับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ตอนนี้เงินก็มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย อีกเก้าบาทด้วยกันนะครับ ก็จ่ายเงินจริงทุกคนนะ จ่ายเงินเร็วมาก ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นก็แนะนำให้เราไปเล่นนะ แต่ถ้าใครไม่แนะถ้าใครไม่โอเคกับการเชิญเพื่อน กับการต้องเชิญคนมาเล่นแอปไม่ถนัดก็ผ่านแอปนี้ไปได้นะครับ ก็ไม่มีใครบังคับนะ ก็เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นเองนะ แนะนำช่องทางหาเงินนะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะก็ เล่นต่อไปนะ หรือทำ แอปนี้ต่อไปนะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์หรือไม่ก็ มีประโยชน์แหละ แต่ว่าเราเราเรานั้นไม่เรานั้นไม่ถนัดนะ ก็ไม่ต้องเล่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะหนักใจเราเปล่าๆนะครับ เราไปเลือกวิธีการหาเงินที่มันตรงจริตกับเราที่เรานั้นคิดว่าเราโอเคกับการวิธีการหาเงินรูปแบบนั้น เราไปหาวิธีนั้นดีกว่านะครับอ่าโอเคนะ ก็วิดีโอนี้ผมก็ มารีวิวมาอัปเดตนะ ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นการ รีวิวหน้าที่ลำบากหน่อยเพราะว่าตอนนี้หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ทำคลิปนะ เพื่อที่อยากเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะ ได้เจอช่องทางหาเงินใหม่นะครับ เป็นการหารายได้เสริมนั่นเองนะครับ โอเค ก็เจตนาของผมก็ประมาณนั่นแหละเนาะโอเคครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ